โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง สวัสดีครับ น้องทันใจสายสีเหลืองคนเดิมกลับมาพบกับพี่ๆอีกเช่นเคย กับความก้าวหน้าของโครงการ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ตามผมกันมาเลยครับ ความก้าวหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง เดือนกันยายน 2563 มีดังนี้ งานโยธา 66.31% งานระบบรถไฟฟ้า 61.63% ความก้าวหน้าโดยรวม 64.27% ไปกันต่อครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพาไปดูความก้าวหน้ากันที่อาคารจอดแล้วจร ซึ่งเป็นจุดจอดรถของผู้ที่จะเดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้า ซึ่งอยู่บริเวณสถานีศรีเอี่ยม โดยมีด้วยกันทั้งหมด 7 ชั้น ตอนนี้ได้ก่อสร้างพื้นอาคารไปถึงชั้น 7 เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อแล้วเสร็จจะรองรับรถได้ถึง 3,000 คันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ทางโครงการยังได้ดำเนินการลอกท่อระบายน้ำและติดตั้งเครื่องสูบน้ำตลอดแนวเส้นทางของโครงการ เพื่อระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมขังบนผิวจราจร และอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่สัญจรได้เกิดความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนอีกด้วยครับ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนครับ ครั้งหน้าผมจะพาไปเยี่ยมชมความก้าวหน้าของโครงการที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ